เชฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยฉันเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนรักของหวานหวานแต่ว่าฉันกลับไม่ได้ชมว่าหวานหวานร้องเพลงเพราะเลย เพราะเพราะมากเลยล่ะนะหวานหวาน เออคือว่าคุณครูเมี่ยนเมี่ยนคะหวานหวานเนยยังมีเพลงส่งท้ายที่อยากร้องให้กับทุกคนฟังอีกนะคะ นกตัวนั้นที่ฉันคอยเฝ้ารัก เออ พอก่อนนะจ้าหวานหวาน ทำไมเหรอคะคุณครูเมี่ยนเมี่ยน โรงเรียนของพวกเราเนี่ยก็มีคณะนักร้องประสานเสียงนะจ๊ะ ถ้าหากว่าหวานหวานชอบร้องเพลงมากขนาดนั้น สามารถไปร้องประสานเสียงได้นะที่นั่นเนะมีเด็กมากมายเลยนะจ๊ะ อืมหวานหวานเข้าใจแล้ว คุณครูเมี่ยนเมี่ยนอยากให้หวานหวานไปเป็นนักร้องนำที่นั่นใช่หรือเปล่าคะ เออไม่ใช่หรอกจ้ะถ้าอย่างนั้นใครจะเป็นนักร้องนำอย่างนั้นเหรอคะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วก็คือชิงชิงยังไงจ๊ะ คุณครูเมี่ยนเมี่ยนครับ ผมเองก็อยากจะเข้าไปร้องในคณะประสานเสียงด้วยครับ กู้ฟังฉืออยากจะไปจริงๆเหรอจ๊ะ ครับ แม้ว่าในชาติที่แล้วกู้ฟังฉือจะฆ่าฉัน แต่ว่าคราวนี้เขายังเป็นเด็กตราบใดที่เขายอมจำนนต่อฉัน ในอนาคตชีวิตของฉันก็ต้องราบรื่นมากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอน ครั้งนี้ เธอจะไม่มีวันได้ทำร้ายหวานหวานหรอก พี่ชายเสี่ยวฉือคะคงจะดีแน่ๆเลยนะคะถ้าหากว่าพวกเราไปด้วยกันนะคะ อย่ามาเรียกฉันแบบนั้นนะมันน่ารังเกียจ ฮึคอยดูเถอะ ยังไงในชาตินี้ฉันต้องทำให้แกยอมหมอบกราบเท้าฉันแน่ณห้องนักร้องประสานเสียง เอาล่ะนี่พวกเธอเป็นเด็กใหม่ของคณะนักร้องประสานเสียงอย่างนั้นเหรอจ๊ะ เออเด็กที่ตัวเล็กที่สุดถ้าอย่างนั้นไปยืนตรงกลางก็ได้นะเออเตี้ยที่สุดเหรอคะ นั่นนะคือตรงตำแหน่งซีเลยนะ อืมตำแหน่งซีอย่างนั้นเหรอโอเคหวานหวานจะรีบไป เอาละก่อนหน้านี้คุณครูก็ได้สอนเพลงไปแล้วนะจ๊ะทุกคนลองร้องด้วยกันอีกครั้งนะจ๊ะ ช่างเป็นดอกไม้ที่บริสุทธิ์ เนอะนี่มันเสียงอะไรกันล่ะเนี่ย เออขอโทษนะจ๊ะเด็กๆเมื่อครู่นี้มีใครออกเสียงผิดคีย์หรือเปล่าจ๊ะ เออเออคือคือมีอะไรอย่างนั้นเหรอ อาจารย์หัวหัวคะเป็นสวนหวานค่ะที่ออกเสียงผิด เออไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะหวานหวานถ้างั้นจะมาไว้ว่าลดคีย์ต่ำลงมาอีกนิดนึงนะจ๊ะ ความงดงามที่สดใส นี่ทำไมเธอถึงได้ออกเสียงผิดโทนอีกแล้วล่ะ นี่ผมไม่อยากร้องเพลงกับเธอแล้วเธอเน่ะทำให้เสียงทั้งหมดเพี้ยนไปหมดเลยนะจริงด้วย ส่วนหวานเธอที่ร้องเพลงนี่น่าเกลียดเหมือนกับเป็ดเลยล่ะเชอะฉัน จริงด้วยฉันเองก็ไม่อยากร้องเพลงกับคนแบบเธอแล้ว หวานหวานจ้าอีกไม่นานพวกเราก็จะเข้าการแข่งขันแล้วไม่อย่างนั้นตอนนี้เธอก็ หนูไม่สามารถร้องเพลงที่นี่ด้วยได้อย่างนั้นหรอคะ